ใครชอบกินหมูย่างนะคะ หรือต้องการไดเอทแล้วต้องการกินแต่โปรตีนนะคะโรสแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ต้อง
ร้านนี้คือร้านกระจงหมูย่างนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลพิจิตรนะคะ อยู่หน้าร้านนวดหัตถเวชนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ คือร้านนี้เขาจะขายแต่หมูย่างเท่านั้นนะคะข้าวเหนียวข้าวอะไรก็คือไม่มีทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือแบบหมูย่างนะคะ เราสามารถที่จะบอกเขาได้นะคะ ว่ามันเยอะมันน้อยหรือว่าเอาเนื้ออย่างเดียวนะคะ
เอา หรือ
ก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้นะอยากจะบอกว่าพ่อค้าเขาก็จะเปิดร้านนะคะ
อยาก
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะคะ ประมาณบ่ายสองนะคะเพิ่งตั้งร้านนะคะ อย่าเพิ่งสั่งนะคะ อาจจะมาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะคะ แล้วก็ขายจนหมดนะคะ น่าจะแบบช่วงเย็นๆนะคะ บางวันก็หมดเร็วนะจ๊ะใครชอบกินนะคะ หมูย่างนะคะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าพ่อค้าทำสะอาดมากนะคะ เช็ดแล้วเช็ดอีกนะคะ คือแบบสะอาดมากจริงๆนะคะ ถ้าใครแบบชอบหมูย่างนะคะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ ร้านนี้คือดีมากตรงไหนรู้ไหมน้ำจิ้มก็ดีใส่ข้าวคั่วด้วย
น้
แต่ถ้าไม่ใส่ใครไม่ชอบกินก็สามารถบอกเขาได้นะคะว่าไม่ใส่ข้าวคั่วนะที่สำคัญนะคะ
ำ ที่
คือผักชีนะจ๊ะผักชีเขาคือแบบมากแล้วก็ใหญ่ก้านใหญ่มากเด็ดมากนะคะ
อ่า สด สด
ถ้าใครแบบชอบกินหมูย่างก็แนะนำร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งในหนึ่งทางเลือกนะคะ ยังไงแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด save กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โรสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะพาไปกินที่ไหน บ๊ายบายค่ะ